นักกีฬาฟุตบอลโรงแยกก๊าซธรรมชาติระยองและทีมนักกีฬาสื่อมวลชนจังหวัดระยองทุกท่านครับกระผมในนาม ผู้แทนของโรงแยกก๊าซธรรมชาติระยองขอขอบคุณท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่แยกก๊าซธรรมชาติที่เป็นเกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีมโรงแยกก๊าซธรรมชาติระยอง พบกับทีมสื่อมวลชนจังหวัดระยองนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นดำเนินการมาต่อเนื่องครั้งที่สองแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าจะจัดอย่างนี้ตลอดไปทุกปีนะครับ และส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับผ่อนคลายความเครียดและใช้เวลาร่วมกันให้เกิดประโยชน์สำหรับ
อยู่ในเสื้อสีขาวสีฟ้านะครับตอนมาก็กระชากจังหวะนี้ มันอย่างนี้กรรมการไม่เป่าล่ะ พี่ดอนครับสามหนึ่ง จ่ายลูกดีไม่ดีพอกับรถไฟ นี้เหมือนรู้กันกองหน้ากับปอทองกับทางด้านของประตูสื่อมวลชนนั้นเหมือนจะรู้กันเคาะเบาๆเพื่อให้แต่หน้าของเราต้องเชื่อเพื่อนปานรัก แต่กลางครับ แต่ในจังหวะมาเสื้อไม่คลายครับต้องกลับครับดูมาครับ วิ่งนี่ครับมาวางแล้วก็เตะ
โอ้ย
เจ้าคุณพระช่วย ยกเขินครับนิดเดียว นี่เป็นการที่ผู้อ่านนะครับ
โดนไปเม็ด
ที่ หนึ่งคุณนะครับบอกกหนังสือพิมพ์ปรัชญาข่าวที่หนึ่งครับวันนี้สิบห้าครับทางด้านของธนพลในฟุตบอลนะครับบอกกหนังสือพิมพ์ไทยแลนด์ ที่ผมเลยครับฟังเมื่อไหร่มันก็เกี่ยว